สวัสดีครับท่านผู้โดยสารทุกท่านครับ การรถไฟแห่งประเทศไทย กองบังคับการตำรวจรถไฟหาดใหญ่สถานีตำรวจรถไฟหาดใหญ่ผมดาบตำรวจ anucha จีนคราม พร้อมด้วยดาบตำรวจพงศธรเลาหะวริยานนท์ ยินดีต้อนรับสู่การบริการขบวนรถด่วนพิเศษระหว่างประเทศขบวนที่ 36 นะครับ เดินทางจากสถานีบัตเตอร์เวิร์ธชุมทางหาดใหญ่ ปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับ
นี่เหมือนทำกับข้าว
วันนี้ มีเรื่องที่จะแนะนำเกี่ยวกับการโดยสารบนขบวนรถทั้ง3-4เรื่องนะครับ
งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งมันชอบ
เรื่องแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
พอทำกับข้าวได้เป็น
ทรัพย์สิน ของมีค่านะครับ ที่ท่านนำติดตัวมาสร้อยแหวนนาฬิกาโทรศัพท์มือถือ iPad iPhone ต่างๆครับ
มัน
ก่อนเข้านอน
เปิดอยู่หลังบ้านพอออกมา
ถอดเก็บ จัดเก็บให้เรียบร้อยนะครับให้มิดชิดปลอดภัยนะครับ
กินวันหน่อยเป็นวันหน่อย
ข้อที่2เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การชาร์จโทรศัพท์มือถือบนขบวนรถ นะบนขบวนรถมี ที่บริการนะฮะ บริการให้ชาร์จโทรศัพท์มือถือ มี2จุดนะ จุดแรกนะครับอยู่บริเวณกลางตู้เนี่ย จุดที่2อยู่ตรงที่พักพนักงานบริเวณอ่างล้างหน้า
รับแล้วยังไม่
การชาร์จโทรศัพท์อย่าลืมนะให้อยู่ใน